สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีอัปเดตเกี่ยวกับระบบแจ้งเตือนของ Goship และ Gosell เนื่องจาก ไลน์ Notify จะปิดให้บริการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ทางเราจึงได้พัฒนาฟีเจอร์ใหม่เพื่อรองรับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน GoSaas ค่ะ ให้สร้างการแจ้งเตือนบนระบบก่อนนะคะ ไปที่เมนูตั้งค่า เลือกหัวข้อการแจ้งเตือน แอดมินจะสร้างแจ้งเตือนคำสั่งซื้อนะคะ เลือกหัวข้อคำสั่งซื้อ คลิกเปิดการแจ้งเตือน กดปุ่มยืนยัน คลิกสร้างการแจ้งเตือน เลือก GoSaas เป็นช่องทางการแจ้งเตือน ตั้งชื่อการแจ้งเตือน เลือกพนักงานที่สามารถดูการแจ้งเตือนนี้ได้ เลือกเงื่อนไขการแจ้งเตือน โดยจะกำหนดค่าเริ่มต้น แจ้งเตือนเมื่อมีการสร้างคำสั่งซื้อไว้ให้ หากต้องการให้แจ้งเตือนเมื่อออเดอร์มีการแก้ไข หรือยกเลิกในกลุ่มนี้ด้วย ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยค่ะ เลือกช่องทางการขายที่ต้องการให้แจ้งเตือน กดปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงชื่อการแจ้งเตือนขึ้นมาให้ สามารถแก้ไขหรือลบได้ที่แถบดำเนินการนะคะ ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบการแจ้งเตือนได้ที่แอป GoSaas โดยสามารถติดตั้งแอปได้ที่ App Store หลังติดตั้งแล้วเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยเพื่อเริ่มต้นใช้งาน กดที่ไอคอนกระดิ่งแจ้งเตือน ระบบจะแสดงจำนวนรายการแจ้งเตือนให้ทราบทันที สำหรับการแจ้งเตือนอื่นๆ ไม่ว่าจะ Upsell ซี โอ ดี และการจัดส่ง สามารถเปิดใช้การแจ้งเตือนได้เลยนะคะ โดยข้อความจะแสดงเป็นแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ระบบแจ้งเตือนใหม่ของ GoSaas จะช่วยให้คุณไม่พลาดทุกคำสั่งซื้อ และจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ